สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิ มาแกง ผักขี้เหล็กใส่หนังวัวแซ่บๆเลยนะครับ เดี๋ยวชมวิธีการ แกงเลยนะครับผม ครับเราก็ผักขี้เหล็กใส่เลยนะครับ ผักขี้เหล็กสองก้อนใหญ่ๆครับ ตามด้วยหนังเลยนะครับ แกงง่ายๆครับ ผักขี้เหล็กเขาต้มมาแล้วนะครับแล้วเราก็สิแกง ให้มันร้อนอีกจักหน่อย แล้วเราก็สิปรุงเลยนะครับแกงง่ายๆครับผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กครับ เดี๋ยวสิมีผักใส่นำทีหลังอีกนะครับ ใส่ผักชีลาวกับหอมจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอมันร้อนก่อนนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราก็ปรุงเลยนะครับ สุกแล้วครับ ใส่ปลาร้าครับ ผงนัวครับ น้ำปลาเลยครับ ครับผมรอจักหน่อยเดี๋ยวเราก็ใส่ผักชีนำก้นเลยนะครับหอมๆเลย เดี๋ยวรอจักหน่อยครับ ครับเดี๋ยวเราผักชีลงเลยนะครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ เสียงอาจรบกวนจักหน่อยนะครับ มีเพลงฟังพร้อมมื้อนี้ลูกน้องมาดีดกีตาร์ให้ฟัง <laughs> ม่วนหลาย ครับผมก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัวนะครับ เดี๋ยวเรามากินนำกันแซ่บๆเลยครับโอ้ หอมผักชีลาวห่วยๆเลย เดี๋ยวไปแซ่บกันครับ